ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ที่ติดตามคุณยายเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ที่ หาตาอ้วนเบิ่งก่อนว่าตาอ้วนเฮ็ดหยังอยู่ว่าง ว่างในการที่สิเฮ็ดคลิปอัน การห่อบักขามเทศบ่ลูกค้าทายลูกค้าส่งคำถามมาหลายโพดว่าให้เราห่อให้เบิ่งแหน่ ห่อให้เบิ่งอีกแหน่ค่ะพ่นน่ะ
ถุงพลาสติกห่อ
เอาไหนล่ะตาอ้วนสวัสดีครับก่อน
ครับสวัสดีครับมื้อนี้เจอตาอ้วนอีกแล้ว มาห่อคำเทศเอาสิตอนนี้ลูกค้าว่าจะเห็นวิธีการห่อด้วยถุงพลาสติกบ่จำเป็นต้องถุงเก็บกุ้งนะครับ
อืม
ถ้าถุงไม่เป็นได้หมดห่อได้หมด
อืม
บ่ได้เกี่ยวว่าครับนี่ขอให้เป็นถุงพลาสติกใส
อืม อ่า
ประมาณนี้ ประมาณนี้
เอา เอาเริ่มขั้นตอน
พอจะห่อ นี่เขาก็เอามือเข้าไปทั้งปากถุง
เอามือเข้าไป
เฉือนก้นออกน้อยๆ
เฉียนก้นออก
จังซี่ หรือคันสิเฉือนสองข้างได้แล้ว แบบนี้ก็หันเข้าไป ซ้ำนี่
โอ้หนีบเข้าไปเลยให้มันลง
นี่ก็ไปเลยนี่ก็ไปลง
อ้าวเห็นไหนบ้านนี่
วิธีการห่อ
อืม
นี่ก็ห่อกันด้วยลักษณะลักษณะนี้
อืม
มันแก้เต็มที่
อืม
นี่แก้เต็มที่
อ๋อหน่วยพ่อหอ
อันนี้หน่วยพอตัดจริงแล้วนี่มันสิเขาตัดออกได้
อืม
อันใดที่บ่เอาสิบ่
อืม
จัดการตัดเลยเดี๋ยวสิ
ตัดทิ้งเลยให้มันเหลือแบบนี้
ถ้ามันมีหน่วยน้อยๆก็เขาก็เอาออก
เอาออก
เอาออก
อืมเอา
เอาไว้ถ้าหน่วยที่เขาเอา
สวยงาม
ถ้าบ่เอาคือเอาทิ้งเลยเมียคือกันคันบ่เอาก็เอาทิ้ง
เออบ่ต้องไปเสียดาย
เมียคือกันคันบ่เอาก็ทิ้งคือกัน
อืม เออเมียก็เอาถิ่มบาทมันคักบ่
คันบ่เอาคือทิ้ง
เอา
นี่ห่อมันลักษณะนี้แล้ววิธีการห่อกับจังซี่มันจะห่อง่ายเอามือสองเอาปั๊บ
ไป เอา มือสวมเข้าไป
ปั๊บ เขาก็ดึงขึ้นจังซี่
โอ้มือสวมเข้าไปได้คันเบิ่งสังเกต
นี่ มันจะง่าย
ว่าถ้าสวมเข้าไปแล้ว
ไม่จิ้มฟันครับ
ไม่กิมชั้นฟันมีประโยชน์
ไม่จิ้มฟัน
เสียบปั๊บ
คัดต้นขวเลย
โอ
คัดต้นขวแบบนี้
้ คัดต้นขวนั่นอยู่เลยง่ายบ่ค่ะง่ายบ่
นั่นอยู่เลย อยู่เลย อยู่เลยอยู่เลย แล้วก็สุกบ่สุกเขาก็มองเห็น
อืม
ถ้าทึบนี่เขาบ่รู้ว่าสุกบ่สุกเน่า
<laughs> แมน เออคือ
ทิ่ม
เน่าคาห่อเลย
เน่าค่านี่ต้องถุงพลาสติกใสแบบนี้บ่จำเป็นต้องว่าถุงเก็บกุ้ง
เออ
อันนี้คือว่าของเหลือใส่ผมเอามา
ของเหลือใส่
มา
มาดัดแปลงเออ
รีไซเคิลมาทำแบบใหม่ ไผมีแก้วกับแก้วแบบนี้ก็ได้
เอาตัวอย่างแก้วเบิ้งบาทนี่
นี่คือแก้ว
อันนั้นถุง
กาแฟที่ว่านี่ก็เป็นขยะกันเด้ผมเจียมาล่างไว้
เออ
อันนี้ก็ตัดแต่งให้กัน
เอา
มันใส่แก้ว คือว่าตัวไหนบ่เขาก็ตัดทิ้ง ตัดทิ้งเลยครับ
ตัดหนวดตัดหยังออก
ครับให้มันสวยงามตัวขวดตัวเขาตัดออก
เอาเจ้าบอกวิธีการตัดแก้วน้ำ
แก้ว
เห็นไหนก็จะได้มาเห็นไหน
ก็ตัด ตัดคางออกไป
ตัดคางเข้าไป
ทะลุไปตูดมัน
ทะลุไปตูด
จนหอดฟังนี่แหละนี่
โอ้จนหอดกลาง
กลางเนี่ยนะวันนี้ก็ได้ประมาณแยกทะลุพี่เด้อ
จนหอดเออ เออ
เวลาสวมสิก็ได้มันจะสวมไง
สวมแบบนี้สวมง่าย
จับขวเขาก็คล้องลงไป
โอ้ของลงไปนิดเดียวแก้วแล้วซ้ำนี่
นั่นโอเค อยู่เลย
อยู่เลย โอเค
อันนี้ ประโยชน์ที่ว่าคุ้มค่าที่สุดกันนก
กันนก
กันนกดีที่สุด
กันนกดีที่สุด
กินบ่ได้ถุงบ่ได้กัน
<laughs> กันนกดีที่สุด
กันนกกันแมลงได้หมูนี่ได้หมด
โอ้ ยแก้วมูนี่เวลาไปซื้อขนมก็กินหรือว่าไปซื้อน้ำปั้นน้ำหยังเก็บไว้
นี่ล้างไว้ล้างแล้วใส่ถุงเรียบไว้ตากแดดเก็บไว้
ล้างไว้เด้อค่ะเด้อ คุณยายไม่ได้ซื้อได้อนี่
อันนี้พอตะหมดผมอันนี้ปั๊บผมสิเก็บไว้
พี่สาวเก็บมาให้
ปีหน้าผมใส่อีก
ปีหน้าใส่อีกโอ้
เก็บใส่ถุงไว้
ยสุดยอดสุดยอด
บ่ได้ถิ่มลงทุนครั้งเดียว
นี่แต่กำไรตัวสนะ
แม่นบ่ลงทุนจักบาท บอกเขาเก็บไว้ให้
ปลูกมะขามเทศก็ลงทุนครั้งเดียว
ครั้งเดียวกินตลอดชีพ ไม่ต้องกลัวไม่ได้ปลูกไม่ก็ปลูกเขา
แนวห่อก็กินตลอดชีพคือกัน
ถุงพลาสติกมื้อนี้เมื่อแล้วก็เก็บไว้ เก็บไว้ปีหน้าก็มาใส่ สิได้ซื้อไหมแต่ไม่กินฟันเพราะว่ามันเก็บไว้ไม่ได้ต้องถิ่มนะถิ่ม
<laughs>
แต่ว่าถ้าฉลาดอะเวลาเก็บ มันแล้วก็เอาเสียบใส่ถุงไว้ก็ได้เสียบปั๊บซะนี่ถ้าก็ทิ้งไว้
เสียบ ปั๊บใส่ถุงเลย
แม่ใส่ถุงไว้เวลาเขาก็มา
ย่ามไปเก็บถุงเขาก็ไปเอา
ห่อได้อีกคือเขา
ดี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 สุดยอด
ง่ายๆนี่ใช่ไหมนี่รักข้างห้องสิครับ ถ้าฟังมันอ่อนขึ้นไปก็บ่ทันห่อก็ได้เขาต้องห่อเน้นที่ว่าที่มันแก่ที่ว่าถ้า
ประหยัด คือคัดไว้ถ้าถุงบ่หลายอีหยังบ่หลายก็จะเพิ่มห่อ
แมน นี่เพิ่นไม่ได้เขาห่ออ่อนหน่อยก็ได้แต่ว่านี่ถ้ามันจะน้อยนี่นก มันจะห่อบ่ทัน
ต้องห่อ
ต้องห่อ
ต้องห่อหน่วยแบบนี้ต้องห่อ
สำคัญ ห่อครับนี่มันมีเนื้อแล้ว
แต่หน่วยอ่อนๆจังซี่อย่าเพิ่มห่อ
เอาไว้ก็ได้
เอาไว้ก่อน
ถ้ามีเวลาก็ห่อไว้เลยก็ได้บ่ได้ยาก
ถ้ามีเวลาก็ห่อได้แต่ว่าเฮาต้องเอาหน่วยที่แบบที่เป็นตะสูก่อน
ถ้ามีเวลา แล้วถ้า แมน นี่ล่ะ ถ้ามันเป็นนี่นี่ โอนเบาเด้มันตัดถือเลย
นั่น
ตัดทิ้ง
แต่ผู้ลงคนก็สิเสียดาย
เสียดายบ่ต้องเสียดาย
<laughs> โอ้ยก็เสียดายได้อว่าติ
นี่คือเอาคุณภาพ
นี่เอาคุณภาพ
เอาฝักไง
เป็นอย่างค่อยหน่วยจังค่อยใหญ่ค่อยงามนี่
นี่แล้วก็ห่อ
นั่น
แต่ถ้าตัดออกทีแล้วเวลาเขาสวมมันก็สวมใหม่
มันสวมง่าย
เมืองไม้ก็ได้
เบิ่งไม่ก็ได้เอา
ตัด นี่ถุงเอามือสวมเข้าไป
นี่สวมเข้าไป
สวมปากถุงมาถึงก้นถุง ตัวนี้เสือนหน่อยหนึ่ง เสือนไปเขา
เขียนมันยังค่อยสิสูบได้
ตัดได้ที่ เอาแบบนี้ก็ได้ทำที่ก็ได้ตัดทั้งนี้ก็ได้ นี่แบบนี้ก็ได้
สวมซะ
นี่ก็สี่ก็ได้แต่ว่ามันจะสวมยาก
เอาสวมซะมันสวมยากเอาลงแล้วลง
แต่ว่ามันจะสวมยากผู้บ่เข้าใจจะสวมยาก
เอาลงเลย
นี่ได้ไงนี่เมื่อเข้าไปปั๊บเขาก็ตัวมาเมื่อข้างในก็จับ
ลง สวมมือเข้าไป น่ะ
ไปเขาก็ดึงนี่สวมเข้าไป
จับหน่วยมันไว้
ดึงขึ้นไป
บานไปแม็กหัวมันบาน
นี่แหละก็สิ
ง่ายบ่ค่ะง่ายบ่นี่เบิ้งเด้อสาธิตให้เบิ้งแล้วเด้อ
ง่าย แล้ว ไม้เจียมฟันขัด ปั๊บ
นาน อยู่แล้ว
อยู่ นี่กันนกได้กันโอ้ยนั่นหลายอย่างตัวนี้
เอาเมื่อนี้คุณยาย
นี่วิธีการห่อกับห่อง่ายจังซี่
วิธี ห่อให้เบิ้งแล้วเด้อ FC เพิ่นบอกว่าห่อให้เบิ้งไม่แน่พะนะ
นี่ คือถุง เก็บฝักคำเทศแล้วไม้จิ้มฟันให้เสียบไปคือเก่า
นั่น ไม้จิ้มไฟเสียไว้พะนะ
เสียบไปคือเก่าเวลาเขาสิห่อต่อไปเขาก็ต้องไม้จิ้มฟันตัวสี่เขาต้องห่อคือเก่าเอามาห่อใหม่
โอเค
เอามาห่อใหม่สิเอาคือเก่าง่ายๆ
สวมเข้าไป
คือบ่ได้ถิ่ม ไม้จิ้มฟันเขาสิบ่ได้ถิ่มเขาก็ห่อสิ เอาเน็บปั๊บ
เอาเข้าใจแล้วเนาะค่ะเนาะ
นั่น
น่ะอยู่แล้ว
ถ้าห่อไว้นี่สบายใจเลยบ่ต้องย่าน
ห่อแบบนี้สบายใจบ่ต้องวานอีหยังสิมากิน
นั่งหมดนกเอี้ยงตายเลยบ่ได้กินดอก
พุ่นบุญ
พูดนั่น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 ล่ะ
ใกล้สิ <laughs> อันไว้ดักเด้อใกล้สิกินละ
นี่ล่ะนี่ล่ะ
นกสิเห็นละ
นี่ล่ะมันจังซี่ล่ะมันห่อบ่ทัน
โอ้ ยแต่พ่อตะวันว่าห่อต้นหนึ่งหมดมือหมดขึ้นก็บ่แล้ว
โอ้ยบ่แล้วนะครับมันหลาย นี่มันหลาย ผมต้องเน้นมันหลายผมเล่นเน้นว่าเอาที่ว่าสำคัญก่อน เอาที่ว่านกสิกินแล้ว
ที่ว่ามันสิแก่ก่อน
นั่นล่ะผมต้องเน้นจังซั่น
เอา เมื่อนี้พบกับตาอ้วนแค่นี้ก็เนาะเข้าใจแล้วเนาะ
เข้าใจเนาะครับเนาะการห่อจังซี่ล่ะแก้เข้ากันถุงเฮือน
เอาก็ลาท่านผู้ชมซะบัดนี้
แม่นถุงใสถุงพลาสติกใสกับบ่เป็นหยังกันนั่นล่ะก็ดีบ่ต้องเอาว่ามีเขียบกเขียบกุ้ง นี่ขนาดเท่าไหร่บ่ฮู้เด้อนี่ผมบ่ฮู้
เพราะ
ขนาดถุงยางผมบ่ฮู้
ว่าสั่งมาใส่ขนมเขียบกุ้ง5 บาท
เนี่ยนั่นล่ะ
ถุงขนมเขียบกุ้ง5 บาท
นี่บ่ฮู้ว่าขนาดของมันเท่าไหร่ผมบ่รู้เด้อนี่เด้อต้องเบิ่ง นะเอามาใส่
ก็มาถ้าอยากเบิ่งก็มาสวนเอาไปเป็นตัวอย่าง
นี่ละ เนี่ย
มาสวนเด้อค่ะเด้อมาชมอยู่สวนเด้อ
นี่ละ ผมจะใส่ตัดออกธรรมดาแหละครับนี่สิ
เอาเมื่อนี้ตาอ้วนแล้วก็สาธิตการห่อ
นี่ละ ถ้าบ่เข้าใจก็ตามนี่แหละครับ
บักขามเทศให้เบิ่งแล้ว
ถ้าบ่ได้คลิปบ่
บ่พลาด
ก็อีกเต็มตากับมาสวน
<laughs> มาสวนก็ได้
มาสวนเลย สวนตะวันสิบอกเมิดวิธีการทั้งที่
ตาอ้วนเราบอกเมื่อเกี่ยงคอนลอน ยายว่าอยู่คือบอกเพิ่นเกี่ยงคักแท้ว่าซั่นเว้ยข่อยก็เป็นคนอยากบอกก่อน
คนอาชีพ สนับสนุนคนทำมาหากินครับผมคนเกียจคร้านบ่ต้องมากับผม
สนับสนุน เราเป็นคนขยัน
ไปบวชเลยบ่ต้องมาอยู่นี่ไปบวช
นี่อันนึงพอแล้วนี่
บ่ต้องมาบอกว่าผมคนเกียจคร้าน
เอาสั่นลาเพิ่นไปก่อนให้เพิ่นเบิ่งคลิปนี้
ครับ คลิปนี้ครับนี้ครับถ้าบ่สนใจครับมาเบิ่งที่สวนกันเลยครับเดี๋ยวผมจะบอกทุกขั้นตอน
สุดๆเลย จ้ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเคค่ะ
ก็ดีครับ
เรียนจบสูง
ยายพากันตะวันว่าแล้วกันเราลองขอกันดี ไปกันได้ดี ย่าอยู่กับแพงเพชร คือเพชรบุรีว่ะเพชรบุรี